สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวนะคะ ฝั่งไทยทั่วไทยทั่วโลกนะคะ วันนี้ เจ้าป้าจะมาทำคลิป ต้มปลาค่ะ ต้มปลาของของเจ้าป้าเองนะคะ เพราะว่าตัวเองนี่ไม่ทานหมูไม่ทานเนื้อไม่ทานไก่นะคะ ค่ะ ทานแต่ปลาแล้วก็ อะไรก็ได้ค่ะ ที่ว่าไม่หมูไม่มีเมนูหมูเนื้อไก่นะคะ อันนี้ก็ เจ้าป้าก็จะมาทานตรงนี้ประจำเลยสั่งทุกวันเลยนะคะ นี่ก็มาดูสูตรของเจ้าป้าเองนะคะว่า ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ แม่ค้าขาประจำนะคะ เซฮัลโหลแฟนคลับหน่อยเร็ว
ฮัลโหลจ้า
<laughs>
โอ้ย
แม่ค้าไทยอุบลค่ะ อุบลในติดอหย่างกับติดแขวงใดกับประเทศลาว
เอ่ออยากเกาะ
จำปาสักติ
จำค่ะปากเซ่
อ๋อปากเซ่ติ
เออ
เจ้าป้ามีแฟนคลับฝั่งลาวอยู่นะ เซฮัลโหลแฟนคลับฝั่งลาวหน่อยเร็ว สบายดี
สวัสดีค่ะสบายดีบ่
<laughs> ทานไม่เหมือนเพื่อนนะคะ วิธีการปรุงก็ไม่เหมือนเพื่อน นี่ ใครอยากจะทานก็มาได้นะคะ หาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตค่ะ มาเลยมาร้าน แม่ค้า เจ้าเก่าเจ้าเดิมของเจ้าป้าเลยค่ะ อันนี้อยู่ถนนอะไรนะ
อ่าสายน้ำเย็น
เออถนนสายน้ำเย็นค่ะ ของหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตนะคะ ตั้งแต่มี ตั้งแต่มีโคโรนามาเป็นยังไงบ้าง
เงียบมากเลย
เงียบมากเนาะ
เงียบมาก
ที่ไหนก็เงียบเหมือนกัน แต่ นักท่องเที่ยวมาหาดป่าตองนี่เขาไม่กลัวกันเลยนะคะ ไม่กลัวโคโรนากันเลย ไม่เห็นปิดปากสักคน ส่วนส่วนน้อยนะคะจะปิดปาก แต่ส่วนมากไม่เห็นปิดนะคะ เดี๋ยววันหลังจะจะนำคลิปมาให้ดูนะคะ จะจะเดินไปตามถนนนะคะ ว่า นักท่องเที่ยวแล้วเขาปิดปากไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูต้มปลากันเลย ใส่ไปแล้วนี่ โอ้ เด้งเด้งเด้งใส่ไปแล้วค่ะ
เหลือปลากับหน่อไม้ดอง ออกไม่มีวันนี้ ออกหมดแล้ว
มื้อนี้หน่อไม้ดองมีบ่มื้อนี้
นี่ค่ะไม่ใส่บ่
บ่ต้องใส่หลายเด้อ
ใส่น้อย
ใส่ให้มันหอมพอแล้ว
ๆหยังบ่
แดดร้อนมากเลยนะคะ หาดป่าตองค่ะ ร้อนร้อน นะ
กำลังยุบลงหน่อยหนึ่ง
ฝนก็ทำท่าจะตก ไม่รู้จะตกไหมเนาะ ร้อนจังเลย
บ่ได้จ้ะบ่ได้ไป ค่ะบ่ได้มา
ดูแม่ค้าทำ
สามชิ้นบ่ค่ะ
ลูกค้าขาประจำก็เยอะอยู่นะแม่ค้านี่ <coughs> แม่ใหญ่นวล แม่ใหญ่ศรีนวลอุปนันท์ แต่ช่วงนี้เงียบหน่อยเนาะ เพราะว่า เป็นช่วงโคโรนานะคะ ที่ไหนก็เงียบเหมือนกันหมดเลย
นะ
เมื่อวานเจ้าป้าได้ดู ได้ดูข่าวจากเพจนะคะ <coughs> เขาบอกว่า ประเทศไทยนี้คือ อะไรอะ ช่วงสงกรานต์นี่คือเขาจะให้ยกเลิกใช่ไหม ได้ดูแต่ว่า หาดป่าตองนี่จะไม่มีนะคะ
ต้มปลาจ้ะ
จะไม่ได้ยก ยังไม่ได้ยกเลิกนะสงกรานต์
เอ่อ
ก็จะเลื่อนไปเดือนกรกฎาว่าอย่างนี้
ขอ ต้มปลาดิล่ะ ที่ตำมะฮุ่งให้
สงกรานต์จะเลื่อนไปวันไปเดือนกรกฎา น่าจะไม่สนุกเนาะ มันเป็นหน้าฝนน่ะ ก็คือยกเลิกไปเลยก็ดีเหมือนกันนะ
แต่น้ำพอก็ได้น้ำแม่ก็ได้
ตอนนี้กำลังได้ที่แล้ว เดือดแล้วเดือดแล้วต้มปลาเจ้าป้าเดือดแล้ว กำลังจะสุกแล้วล่ะค่ะ กำลังจะได้ทานแล้ว
ไปกูขี่รถไปน้ำมึงนี่ละ
ลืมทุกวันนะคะแม่ค้านี่ขี้ลืม
ใช่
เมื่อวานก็ลืมค่ะ
ค่ะ
อยากจะกินแบบไปถึงร้านแล้วกินทานร้อนๆไปเลย อยากให้เป็นน้ำๆทานน้ำๆอะค่ะ ตอนอาหารมื้อแรก
ฮะ
เอาหรอกเอาใส่ถุงยางไปเลย
เป็นคนที่ไม่ชอบทานกาแฟนะคะ ส่วนมากคนจะทานกาแฟกันเยอะเนาะ
หลังไป
กาแฟขนมปังอะ
ค่ะ
ช่วงตอนเช้าๆ ตอนที่ว่าอาหารมื้อแรก ไม่ชอบนะคะ อย่าลืมข้าวเหนียวน้ำเด้อ
ค่ะ
ข้าวเหนียวหนึ่งห่อ มื้อนี้ปลาหมึกมาเอานะ อยากกินอยู่เด้ <laughs> แต่ว่ากินคู่มือหลายก็ย่าน
ว่าเอ็นบ่โอเคหรือบ่ อ่า
ย่านเป็นอันนั้นเนาะ ไขมันอุดตัน
เออ พักสักวันเนี่ย
พักซะก่อน ห้วย วนมาอีกแล้ว
บ่สนบ่น้ำมะพร้าว
ใส่มะพร้าว สนอยู่แต่ว่ามันหนักแหม
โอ้
บ่อยากกินอยู่นี่
เอาอยู่ร้านก็ได้ถ้าจะไปทานร้านกันไปวันนี้บ่พ่อบ่ค่ะนี่
เออ อิหยังล่ะ
แล้วไม่ดอง
พ่อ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  ใส่หน่อไม้ดองด้วยค่ะ ต้มปลา ต้มปลา อ่า สูตรพิสดารนะคะ <laughs> ของ ของแม่ค้า <coughs> แม่ค้าทานแบบนี้ไหม ใส่ ใส่หน่อไม้ดองไหมคะ
ไม่ไม่ใส่ใส่ต้มยำ ไม่ค้าอะ
<laughs>
ค้าชอบต้มยำ
ต้ม ต้มแปลกประหลาดนะคะ นี่ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ อันนี้คือของเจ้าป้าเอง อันเนี้ยค่ะ จะเอาไปใส่ที่ร้านนะคะ จะไม่ใส่ในหม้อนี้ เพราะว่ามันจะเหลืองค่ะ ไม่อร่อย มันบ่แซ่บค่ะ สิเอาไปใส่แยกอีกต่างหาก เนี่ย
เอามาจากร้านขายยาไหม
หน้ามีบ่จ้ะ บ่เอา
บักนาวเอา เจ้ามีบักกอกบ่ล่ะ
บ่จ้ะผม
บ่เอา เอาบักนาวสองเฟียง
เสียงเลยเนาะ
ค่ะ
ใส่น้ำกันนี่บ่
จ้าจ้าใส่นำกันโลด กำลังจะสุกแล้ว
อย่าลืมให้อีก
เอาข้าวเหนียวอันใส่น้ำถุงต้มปลาเนาะ
พอแล้วเนาะ
เดือดมากเลยก็น่าจะร้อนน่ะ
โอเคแล้วเนาะ
ร้อนร้อนร้อนเทเลยเทเลย <coughs> ใกล้จะได้ทานแล้ว จะได้กลับร้าน ไปทานที่ร้าน บ่แม่นสิใส่สองถุงบ่น้อหือ
จังว่า เบิ่งก่อน <laughs> ย่านอยู่
เออ
เนาะ
ใส่สองถุง
ใส่สองถุงเลยเลย หมดมันสิขาดยากไหม
เออ แม่นอยู่ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขออนุญาตไปทานต้มปลาก่อนนะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย แม่ค้าบ๊ายบายกันเร็ว บ๊ายบายแฟนคลับอ่ะ <laughs>